มนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์ทั้งหลาย น้อมจิตน้อมใจกราบขอขมากรรม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ต่อองค์คุณพุทธะ
ต่อองค์คุณพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในกายในจิต
ในกายในจิต
ในธาตุในขันธ์
ในธาตุในขันธ์
ในรู้ในเห็น
ในรู้ในเห็น
ในญาณทัศนะ
ในญาณทัศนะ
ในขันธ์ทั้งห้า
ในขันธ์ทั้งห้า
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในสติสมาธิ
ในสติสมาธิ
ในตบะฌานญาณ
ในตบะฌานญาณ
ในปัญญาทั้งหลาย
ในปัญญาทั้งหลาย
ในญาณทัศนะ
ในญาณทัศนะ
ในวิถีรู้ทั้งหลาย
ในวิถีรู้ทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในมรรคผลนิพพาน
ในมรรคผลนิพพาน
ในฤทธิเดชอำนาจ
ในฤทธิ์เดชอำนาจ
ในคุณวิเศษทั้งหลาย
ในคุณวิเศษทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ตั้งจิตปรารถนาเอา
ตั้งจิตปรารถนาเอา
ในบุญบารมี
ในคุณบารมี
ในการสร้างสมบารมี
ในการสร้างสมบารมี
มุ่งหวังตั้งเอา
มุ่งหวังตั้งเอา
ในการเป็นพุทธภูมิ
ในการเป็นพุทธภูมิ
การเป็นอรหันต์
การเป็นอรหันต์
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การหลงตั้งเอา
การหลงตั้งเอา
กับองค์มหาบารมี
กับองค์มหาบารมี
แม้แต่ความศรัทธา
แม้แต่ความศรัทธา
ที่เป็นการตั้งเอา
ที่เป็นการตั้งเอา
กับองค์คุณทั้งหลาย
กับองค์คุณทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ในปณิธาน
ในปณิธาน
ที่เป็นข้อผูกมัด
ที่เป็นข้อผูกมัด
เป็นพันธสัญญา
เป็นพันธสัญญา
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
สถานที่ใดก็ตาม
สถานที่ใดก็ตาม
ต่อลูกหลานบริวาร
ต่อลูกหลานบริวาร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การตั้งจิตปฏิเสธ
การตั้งจิตปฏิเสธ
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
มีอคติ
มีอคติ
ตั้งจิตปฏิเสธ
ตั้งจิตปฏิเสธ
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความอาฆาตพยาบาท
ความอาฆาตพยาบาท
การจองเวรจองกรรม
การจองเวรจองกรรม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
และน้อมกราบขอขมากรรม
และน้อมกราบ ขอขมากรรม
ในกรรมอันใด
ในกรรมอันใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อนิพพานอยู่แล้ว
ต่อนิพพานอยู่แล้ว
ลังเลสงสัย
ลังเลสงสัย
หลงวิพากษ์วิจารณ์
หลงวิพากษ์วิจารณ์
ต่อการบำเพ็ญบารมี
ต่อการบำเพ็ญบารมี
ของเหล่าพระโพธิสัตว์
ของเหล่าพระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
ลังเลสงสัย
ลังเลสงสัย
ต่อการตรัสรู้
ต่อการตรัสรู้
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
ในทุกๆพุทธันดร
ในทุกๆพุทธันดร
กรรมหนึ่งกรรมใด
กรรมหนึ่งกรรมใด
ที่ได้เคยปฏิเส
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ธ ตำหนิติเตียน
ตำหนิติเตียน
ต่อการเสียสละ
ต่อการเสียสละ
ต่อการออกบวช
ต่อการออกบวช
ต่อการให้ทาน
ต่อการให้ทาน
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่เจริญธาตุเจริญขันธ์
เจริญธาตุเจริญขันธ์
เจริญกายเจริญจิต
เจริญกายเจริญจิต
มุ่งหวังตั้งเอา
มุ่งหวังตั้งเอา
ในสติสมาธิ
ในสติสมาธิ
ในตบะฌานญาณ
ในตบะฌานญาณ
ในปัญญาทั้งหลาย
ในปัญญาทั้งหลาย
เจริญมรรคทั้งหลาย
เจริญมรรคทั้งหลาย
โลกิยะวิสัยก็ตาม
โลกิยวิสัยก็ตาม
โลกุตระก็ตาม
โลกุตระก็ตาม
จึงกลายเป็นกรรมซ้อนธรรม
จึงกลายเป็นกรรมซ้อนธรรม
ไม่ตรงต่อนิพพานอยู่แล้ว
ไม่ตรงต่อนิพพานอยู่แล้ว
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่หลงยึดติด
ที่หลงยึดติด
ในศีลพจน์ทั้งหลาย
ในศีลพจน์ทั้งหลาย
ในข้อวัดปฏิบัติ
ในข้อวัตรปฏิบัติ
รูปแบบแห่งการบำเพ็ญ
รูปแบบแห่งการบำเพ็ญ
บีบคั้นบุคคลอื่น
บีบคั้นบุคคลอื่น
บังคับบุคคลอื่น
บังคับบุคคลอื่น
ให้มุ่งหวังตั้งเอา
ให้มุ่งหวังตั้งเอา
ตามคตินิยม
ตามคตินิยม
ตามความเชื่อแห่งตนเอง
ตามความเชื่อแห่งตนเอง
หลงสร้างกรรม
หลงสร้างกรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อเหล่าพุทธสาวก
ต่อเหล่าพุทธสาวก
เหล่าพุทธสาวิกา
เหล่าพุทธสาวิกา
หรือพระอรหันต์
หรือพระอรหันต์
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่เคยดูหมิ่นดูแคลน
ที่เคยดูหมิ่นดูแคลน
ต่อพระปัจเจกพุทธเจ้า
ต่อพระปัจเจกพุทธเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
เหล่านักบวชทั้งหลาย
เหล่านักบวชทั้งหลาย
จะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม
จะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่เคยสร้างเรื่องสร้างราว
ที่เคยสร้างเรื่องสร้างราว
สร้างความแตกแยก
สร้างความแตกแยก
ในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ในหมู่พุทธบริษัทสี่
ในหมู่พุทธบริษัทสี่
ในโลกสังคม
ในโลกสังคม
ในชาติบ้านเมือง
ในชาติบ้านเมือง
แว่นแคว้นดินแดน
แว่นแคว้นดินแดน
ที่เคยอาศัย
ที่เคยอาศัย
หากได้เคยสร้างกรรม
หากได้เคยสร้างกรรม
สร้างความลำบาก
สร้างความลำบาก
สร้างความยุ่งยาก
สร้างความยุ่งยาก
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
ต่อโลกสังคม
ต่อโลกสังคม
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกกรณีกรรม
ที่เป็นเหตุแห่งสมุทัย
ที่เป็นเหตุแ
แห่งความทุกข์ทั้งหลาย น้อมองค์มหาบารมี แห่งองค์พุทธะ องค์มหาพุทธะ ได้โปรดยกโทษ และอโหสิกรรม แก่เหล่าข้าพเจ้า ในทุกหมู่ทุกเหล่า ในทุกชั้นทุกภูมิ ด้วยเทอญ อโหสิ อโหสิ อโหสิ